โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะในช่องไซบอกนะครับ วันนี้จะมาแชร์วิธีหาทองแบบฟรีๆกันนะเว้ย เออ ซึ่งทองในเกมเนี้ยมันก็สำคัญ แม่งมันซื้อแบบอาวุธได้อะ ซื้อชุดซื้อรถซื้ออะไรได้อะ เห็นไหมเห็นไหมเนี่ย แม่งใช้ทองซื้อ เนี่ยเนี่ย เครื่องบินอะไรพวกนี้ก็ใช้ทองซื้อเห็นไหม แม้กระทั่งปืนนะ นี่เห็นไหมปืนมันก็ใช้ทองซื้อนี่ อ่า เดี๋ยววันนี้ ผมจะมาแชร์เทคนิคและวิธีการหาทองแบบฟรีๆกันสำหรับสายฟรีนะ เออ โดยผมจะมีทั้งหมด สี่ วิธีด้วยกันนะ เริ่มจากวิธีแรกเลย ถ้าเพื่อนๆอยู่หน้าหน้านี้ใช่ไหม ถ้าเพื่อนๆกดที่แผนที่เลย จะเห็นแผนที่กดเข้าไปเลย จากนั้นมากดที่ร้านค้า พอกดที่ร้านค้าเสร็จแล้วเนี่ย จากนั้นให้มองทางซ้ายมือ จะเห็นรูปทองเนี่ยเป็นแท่งทองอะเห็นไหม เออ กดไปเลยเว้ย แล้วเพื่อนๆจะเห็นไหมคำว่าฟรีเนี่ย ที่มันรอเวลาให้กดอยู่เนี่ย เออ เพื่อนๆแม่งดูวิดีโอไปเลยเว้ย ดู ดูไปเลย มันจะได้ทุกๆสิบทองนะ อันนี้คือวิธีที่หนึ่งนะ ที่หาทองฟรีนะ ดูวิดีโอรับทองฟรีนะ วิธีที่สอง นี่เลย เพื่อนๆเห็นตรงรูปอะไรเอ่ยไหม มันรูปกล่องอะ เปิดกล่องอะ เออ ให้กดมาเลย แล้วเพื่อนเลื่อนไปทางสุดเลย เพื่อนๆเห็นไหมนี่ อันแรกเลย ฟรีเคสเนี่ย ตู้เนี้ย มันเปิดอะ มันสามารถได้ ได้ทองฟรีนะเพื่อนๆ เพื่อนๆมาเปิดทุกๆเจ็ดแปด ทุกๆแปดชั่วโมงนะ เพื่อนๆมาเปิดกันด้วยนะ จะได้ทองฟรีนะ ส่วนอันนี้นะ อีกอันนึงนี่เป็นรูปกระเป๋านี่นะ รูปกระเป๋าเนี่ย แล้วมีโลโก้แบบกด กด กดเล่นอ่ะ กดเพย์อ่ะ เออ มันจะเปิดได้ก็ต่อเมื่อเราดูวิดีโอนะเพื่อนๆ พอเราดูวิดีโอเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะสามารถเปิดได้ เห็นไหมวิดีโอข้างล่างเนี่ยคำว่าศูนย์ทับหนึ่งเนี่ย มันจะสามารถเปิดได้นะ เพื่อนๆเห็นไหม มันจะมีโอกาสสุ่มได้ทองด้วยนะ เออ มันสุ่มได้ทองเลยนะ ทองฟรีๆนะครับ แค่เราดูวิดีโอเราก็ได้ทองฟรีนะ ซึ่งทองเกมนี้ก็มีความสำคัญนะ เออ และอีกอันนึง ในวิธีที่สองนะ ก็คือนี่เห็นไหม ใช้เงินซื้อ Common Case เนี่ย กล่องเนี่ย สีดำๆทองๆเนี่ย ที่ใช้เงินซื้อเนี่ย หนึ่งกล่อง หมื่นสองพัน สิบกล่อง แสนแปดพัน เนี่ย เนี่ย เห็นไหมเพื่อนๆ เลื่อนลงมาล่างสุดเนี่ย มันก็ได้มีโอกาสได้ทองอีกเหมือนกันนะ แต่เราต้องขยันฟาร์มหาเงินหน่อยนะครับ เพื่อนๆ อันเนี้ย แต่ถ้าใครที่ขยันน่ะ ก็มีโอกาสได้ ได้ทองเยอะ มีโอกาสที่จะหาทองได้ไวนะครับ เพื่อนๆ โดยที่ไม่ต้องเติม ส่วนวิธีที่สามเนี่ย ก็คือนี่เลย อัพเลเวลนะ เพื่อนๆ กดตรงชื่อตัวละครของตัวเองเนี่ย ตรงรูปมงกุฎ สีฟ้าเนี่ยเลเวลยี่สิบสี่เนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมว่า เวลาเราอัพเวลเนี่ยเราก็จะได้ทองเนี่ยเลเวลยี่สิบเก้าเราก็ได้ยี่สิบห้าทองเนี่ยอย่างเงี้ย เลเวลหกสิบเราก็ได้สามสิบห้าทองเห็นไหม ก็ประมาณนี้ โอเคเนาะ ส่วนอีกวิธีนึง อันนี้วิธีผมมองว่ามันอันนี้มันไม่ใช่วิธีที่ฟรีนะ แต่มันเป็นวิธีที่คุ้มที่สุดอะ ถ้า เพื่อนๆอยากได้ทองเยอะจริงๆนะนี่เลยแพ็คแพ็คนี้เลยผมแนะนำเพื่อนๆเลยนี่แพ็คยี่สิบเก้าบาท ด่วนเลยนะตอนนี้หมดเวลาจำกัดเนี่ยมันเวลาจำกัดแค่หนึ่งวันสิบแปดชั่วโมงนะเหลือตอนนี้นะณเวลานี้นะ หนึ่งวันสิบแปดชั่วโมงนะ ให้เพื่อนๆซื้อแพ็คยี่สิบเก้าบาทเลยเนี่ยแม่งโคตรถูกอะแต่ดูดิดูสิ่งที่ได้ดิได้ทองน้องพันทองนะ เนี่ย มันเป็นแพ็คที่ถูกที่สุดแล้วแถมได้ ช่วยผู้พัฒนาเกมด้วยอะเออทำให้เกมนั้นมันพัฒนาต่อได้อะ ลองสังเกตแพ็คอื่นนี่เห็นไหมการที่จะได้พันทองเนี่ยมันต้องสามร้อยเก้าสิบเก้าเลยนะเห็นไหม อันเนี้ยหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท ยังได้แค่ห้าร้อยห้าสิบทองเอง อันเนี้ยยี่สิบเก้าบาทได้แค่สองร้อยห้าสิบทองเองแต่เพื่อนดูแพ็คนี้ดินี่นี่แพ็คเนี้ยเห็นไหม ยี่สิบเก้าบาทแต่ได้ต้องพันทองเลยนะเออวิธีเนี้ยผมมองว่าลงทุนเติมสักยี่สิบเก้าบาทเนาะเพื่อที่จะให้ได้ต้อง หนึ่งพัน ทองผมมองว่ามันคุ้มสุดแล้ว ส่วนแพ็คอื่นเนี่ย ผมมองว่า ถ้าเราอยากได้เราก็จัดเนาะ <laughs> แต่สำหรับผมผมก็เฉยๆอะ เออเดี๋ยวผมก็เล่นไปเรื่อยๆเก็บเงินไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ค่อยซื้อเอาแล้วกัน แต่แนะนำเลยแพ็คนี้ต้องมีกันทุกคนโอเค ถ้าเพื่อนๆท่านไหนชอบคลิปนี้ชอบอยากให้ผมมาแชร์ข้อมูลแชร์เทคนิคแชร์อะไรเยอะๆให้กับเพื่อนๆได้ ดูได้รู้และได้นำไปใช้นะขอก็ ขอให้เพื่อนๆกด ติดตาม กดไลค์กด แชร์ให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ